รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Healthy Club คลับของคนรักสุขภาพที่จะทำให้เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องใกล้ตัวของทุกคนค่ะ วันนี้เรามีกิจกรรมมาแนะนำไม่ใช่เป็นแค่การเต้นรำเท่านั้น แต่เป็นกิจกรรมที่ช่วยสร้างสมดุลให้กับร่างกายได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ นั่นก็คือลีลาศเพื่อผู้สูงอายุค่ะ รวมไปถึงในช่วง Happy Health เรามีเมนูสำหรับผู้สูงวัยเหมาะแก่ ผู้สูงวัยที่ต้องการเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้กับร่างกายค่ะ และก่อนเข้าช่วงแรกของรายการในวันนี้ค่ะ เราไปรับฟังความสัมพันธ์ระหว่างการรับประทานอาหารที่มีโภชนาการสูง และการออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อที่แข็งแรงของผู้สูงอายุกันก่อนค่ะ
ก็สำหรับในการสร้างกล้ามเนื้อนะคะ ก็จะมีหลักหลักๆเลยเนี่ยสองส่วนค่ะ คือหนึ่งเรื่องของการออกกำลังกาย การออกกำลังกายก็มีทั้งการออกกำลังกายที่เสริมความแข็งแรงทำให้เกิดความคล่องตัว ส่วนหนึ่งในนั้นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องอาหาร เรื่องอาหารหรือโภชนาการที่สำคัญก็คือในเรื่องของการเสริมอาหารกลุ่มประเภทโปรตีน และอีกส่วนหนึ่งก็คือกลุ่มที่มีเรื่องของแคลเซียม หลักๆอยู่สองอย่าง สามอย่างเนี่ยค่ะที่มีส่วนสำคัญในเรื่องของการแข็งแรงของกล้ามเนื้อแล้วก็การเคลื่อนไหวค่ะ หลักวิทยาศาสตร์วิถีชีวิตเนี่ยค่ะมีส่วนสำคัญหลักๆอยู่ที่เราเรียกว่าหกเสาหลัก นะคะ แล้วก็คือเรื่องของอาหารออกกำลังกาย การนอนหลับ การมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคม การจัดการความเครียด แล้วก็การลดละเลิกสารเสพติด ถ้าเราดูเรื่องของการเคลื่อนไหวของการลีลาศนะคะ ลีลาศมีทั้งจังหวะช้า จังหวะเร็ว แต่เนื้อหาหรือพื้นฐานเนี่ยก็จะมีส่วนสำคัญในเรื่องของการป้องกันการ หกล้มหรือการทรงตัวอยู่สองเรื่องค่ะ คือหนึ่งช่วยทำให้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนกลางของของผู้สูงอายุแต่ละท่านเนี่ยค่ะแข็งแรงขึ้น อันที่สองการเคลื่อนไหวนั้นเนี่ยช่วยเสริมในเรื่องของการที่เราเรียกว่าการทรงตัวหรือการ balance ทำให้เอ่อมีเรื่องของปฏิกิริยาเวลาที่เคลื่อนไหวทั้งไปข้างหน้าถอยหลังหรือข้างๆเนี่ยทำได้ดีขึ้นด้วยสองเหตุเนี่ยค่ะก็พบจากการศึกษาวิจัยเนี่ยพบว่าช่วยลดหรือว่าป้องกันเรื่องของการหกล้มของผู้สูงอายุได้ดีขึ้นกว่าคนที่ไม่ได้ฝึกแบบนี้ค่ะในการที่มาทำกิจกรรมได้หัวเราะได้คุยกับเพื่อนก็ช่วยลดเรื่องของการจัดการความเครียดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ การเข้ามาแล้วก็มีกลุ่มเพื่อนก็เกิดปฏิสัมพันธ์ทางสังคมกับกลุ่มเพื่อนที่มีความชอบเหมือนกัน สองสาม เรื่องนี้ค่ะที่มีส่วนสำคัญมากเลยแล้วก็เป็นพื้นฐานง่ายๆที่จะทำให้สุขภาพจิตดี
แล้ววันนี้เราก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญค่ะ อาจารย์ถาวรตั้งเอี่ยมสกุลหรือครูเล็กค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญลีลาศค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณครูพอจะเล่าเรื่องได้ไหมคะความเป็นมาลีลาศของที่นี่ค่ะเริ่มมาจากอะไรคะ
อ๋อ ค่ะเอ่อลีลาศของศูนย์อนามัยที่สามนะคะเป็นดำริของของทางศูนย์อนามัยที่สามที่อยากจะให้ผู้สูงอายุมีกิจกรรมไม่นั่งเฉาอยู่ที่บ้านนะคะ ก็คราวนี้ก็หาหาวิทยากรนะคะ ก็มีคนแนะนำว่าอาจารย์เล็กสามารถที่จะสอนได้นะคะ ก็โทรศัพท์ไปคุณแหมวก็โทรศัพท์ไป เอ่ออาจารย์เล็กก็ยินดีที่จะมาสอนให้แต่ไม่รับค่าตอบแทน เพราะเราเรามีความตั้งใจอยู่ว่า เอ่อเรามีความสุขกับการออกกำลังกายด้วยลีลาศ ฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนมีความสุขตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ยินดีที่จะมาสอนให้ทุกคนที่ที่สนใจ เขาจะได้มีความสุขเหมือนเราค่ะ แล้วพอดีทางศูนย์อนามัยที่สามเนี่ยก็ได้มีกิจกรรมนี้ทำให้เราได้ได้มาสอนนักเรียนได้มา เติมฝันของเราด้วยนะคะ ก็เลย
ค่ะ
มีกิจกรรมอันนี้ที่เราก็มีความสุขนักเรียนก็มีความสุข ตอนใหม่ๆเนี่ยนักเรียนนักเรียนจะไม่สามารถจับคู่เต้นกันเองได้นะคะครูก็จะคอยพาคนนั้นคนนี้ออกเต้นในแต่ละจังหวะ แต่พอสอนไประยะใหญ่ๆแล้วเนี่ยนักเรียนก็สามารถที่จะเต้นกันเองได้เต็มฟลอร์เลยครูเห็นแล้วครูก็ชื่นใจ
แล้วคลาสหนึ่งนี้มีจำนวนนักเรียนเยอะไหมคะ
เออคลาสหนึ่งแล้วแต่นักเรียนมาค่ะ มาสูงสุดก็ประมาณสามสิบคนค่ะ ซึ่งซึ่งเยอะมากบางทีครูคือปกติเวลาสอนเนี่ยครูเล็กก็จะเอ่อจับทุกคนได้เต้นนะคะ
อืม เยอะ
แต่พอสามสิบคนนี่ครูเล็กจับได้ไม่หมดค่ะไม่ทันค่ะ เพราะว่ามันเวลาสองชั่วโมงแล้วต้องสอนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ แล้วนอกจากนี้คุณครูขาคุณครูมีจังหวะง่ายๆสำหรับผู้ที่เป็นผู้เริ่มต้นทางบ้านแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ สำหรับผู้ที่เริ่มต้นและเป็นผู้สูงวัยด้วยเนี่ยเนาะจังหวะง่ายๆเลยคือจังหวะบิกิน เพราะว่าเป็นการเดินเหมือนกับเราเดินตามปกติในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เพราะฉะนั้นการเดินมากๆก็จะทำให้เราเราได้มีการทรงตัวที่ดี และการลีลาศเนี่ยนอกจากจะเดินตรงๆแล้วยังมีทิศทางมี movement ไปด้านต่างๆนะคะ ไปด้านซ้ายด้านขวาเดินไขว้ขาอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ การหมุนก็มีด้วยเหมือนกัน แต่ว่าสำหรับผู้เริ่มต้นและถ้าอยู่คนเดียวที่บ้านนะคะ ถ้าฝึกที่บ้านยังไม่แนะนำเพราะว่าเผื่อเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ
ค่ะ อาจารย์แนะนำหน่อยค่ะว่าลีลาศเนี่ยดีกับผู้สูงอายุอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ คือลีลาศเนี่ยนะคะเป็นการออกกำลังกายที่ลดแรงกระแทก ความกระแทกไม่มี เพราะฉะนั้น การบาดเจ็บจากการจากการลีลาศก็จะน้อยมากนะคะ แล้วการลีลาศเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการทรงตัว เพราะว่าการเดิน ที่ที่มีทิศทางนะคะ เหมือนการฝึกให้ให้ร่างกายเรารู้ว่าถ้ามาทางนี้เราก็สามารถที่จะยั้งอยู่ ไปทางนี้เราก็สามารถที่จะยั้งอยู่ เพราะเราได้เรียนรู้ทิศทางของการเดินของเรานะคะ เพราะฉะนั้นลีลาศเนี่ยจึงเหมาะมากสำหรับสำหรับผู้สูงวัยนะคะ ฝึกที่บ้านก็ได้หรือถ้าถ้าไม่ฝึกที่บ้านมารวมกลุ่มกับเพื่อน
ค่ะ
ก็จะทำให้เกิดความสุขกายและสุขใจเพิ่มขึ้นนะคะ มีเพื่อนในที่ชอบในสิ่งเดียวกัน และก็ได้พูดคุยกันชีวิตจิตใจก็จะดีค่ะ
ดีจังเลยค่ะ ฟังแล้วคือดีต่อสุขภาพและดีต่อสุขภาพจิตของผู้สูงวัยด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
สุดท้ายนี้อาจารย์มีเคล็ดลับดีๆ หรือมีคำแนะนำอะไรจะฝากสำหรับผู้ชมทางบ้านบ้างไหมคะ
ค่ะ อยากจะฝากอยากจะฝากผู้ชมผู้สูงวัยเนี่ยนะคะว่าอย่าอยู่แต่บ้านเฉยๆ อย่านั่งเฉยๆนะคะ ต้องลุกเดินบ้าง ถ้าลุกเดินคนเดียวเบื่อ ก็ลุกเดินตามเสียงเพลง เริ่มจากจังหวะบีกินนะคะ เดินตามเสียงเพลงด้วยจังหวะบีกิน ก็จะทำให้ทำให้เราเกิดสุนทรียภาพด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้จะขอให้อาจารย์ช่วยสาธิตการเคลื่อนไหวง่ายๆ เพื่อช่วยการทรงตัวให้กับผู้สูงวัยด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ก็คือก่อนที่เราจะมีกิจกรรมเนี่ยเราก็จะค่อนข้างเลื่อยเฉื่อยเนาะไปเรื่อยๆตามวัยเกษียณของเรานะคะแต่พอเรามาได้เริ่มได้เรียนลีลาศกับคุณครูทำให้เรามีความกระฉับกระเฉงนะคะแล้วก็การทรงตัวของเราก็ดีขึ้นเราได้ออกกำลังกายเราได้สังคมเราได้พบปะพูดคุยทุกอย่างดีทั้งนั้นที่เราได้มาร่วมกิจกรรมนี้นะคะแล้วก็ทุกคนก็มาอย่างสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นมันก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีค่ะตามลักษณะของผู้สูงวัยนะคะก็คือการปวดข้อปวดเข่าเนี่ยเราอาจจะมีบ้างนะคะแล้วก็ต้องฝืนการใช้กล้ามเนื้อแล้วก็มีการเดินมีการอะไรซึ่งวิ่งคงไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่พอเรามาลีลาศเนี่ยมันก็มีทั้งจังหวะเร็วจังหวะช้าเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันก็จะได้ใช้งานมากขึ้นนอกเหนือจากการเดินปกติใช่ไหมคะพอกล้ามเนื้อมันแข็งแรงข้อเข่าเราเนี่ยมันก็จะมีตัวช่วย support น้ำหนักทำให้อาการหรือว่าการปวดข้อปวดเข่าเราดีขึ้นค่ะข้อดีของการมาทำกิจกรรมเนี้ยนอกจากการได้ออกกำลังกายแล้วเนี่ยเรายังได้สังคมเราจะไม่ซึมเศร้านะคะเราได้พูดคุยเราได้รู้จัก เพื่อนฝูงนะคะ แล้วก็ได้เปิดกว้างมากขึ้น ได้การทรงตัว ได้การใช้สมองนะคะ เพราะว่าการที่เราจะทำอะไรเนี่ยมันก็เป็นการฝึกความจำเราด้วยส่วนหนึ่ง ก็ทุกทุกอย่างดีทั้งนั้น
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Happy Health ค่ะ เพราะการออกกำลังกายเสริมสร้างกล้ามเนื้อที่แข็งแรงต้องมาควบคู่กับโภชนาการที่ถูกหลักค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณเพิ่มศักดิ์รุ่งจิรารัตน์ค่ะ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของเมนูผู้สูงอายุแล้วก็วันนี้คุณเพิ่มศักดิ์เตรียมเมนูอะไรมาคะ
ใช่ครับ ครับ วันนี้ก็จะเป็นเมนูน้ำพริกอ่องคั่วนัตโตะครับผม
โอ้โห ดูน่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับผม
คือจริงๆแล้วในหลักของการรับประทานอาหารของผู้สูงอายุอะค่ะ มีหลักแนะนำบ้างไหมคะ ควรทานอะไร ควรลดอะไร แล้ววิธีการประกอบอาหารควรจะเป็นลักษณะไหนคะ
ครับผมก็ในหลักของผู้สูงอายุอะครับที่จริงก็ในในในความเอ่อเป็นลักษณะอะครับก็ไม่แตกต่างกับอาหารโดยทั่วไปในกลุ่มวัยอื่นๆครับแต่จะจะมีในเรื่องของรสชาตินะครับเพราะว่าเวลาเราอายุมากขึ้นนะครับในเรื่องของความต้องการรสชาติเนี่ยอาจจะมากขึ้นเพราะว่าประสาทสัมผัสหรืออะไรแบบเนี้ยครับมันก็จะเสื่อมไปตามอายุครับก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการกินหวานเกินไปกินเค็มนะครับแล้วก็กินเอ่ออาหารที่มีรสมันๆ
ค่ะ
ครับเพราะว่าในเรื่องของสรีระของผู้สูงอายุครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อการย่อยอาหารหรือว่าระบบระบบการดูดซึมแบบนี้ครับดังนั้นเนี่ยรสชาติก็จะต้องปรับน้อยลงนะครับเพื่อให้เหมาะสมกับสุขภาพด้วยครับแล้วก็ตัวเมนูอาหารอันนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นเพราะว่าในเรื่องของการบดเคี้ยวนะครับก็เป็นธรรมดาเนาะนะครับในเรื่องของการเสื่อมไม่ว่าจะเป็นเอ่อฟันก็ดีนะครับหรือว่าสุขภาพช่องปากแบบนี้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เมนูอาหารที่จะมาแนะนำเนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของการที่จะต้องใช้ความร้อนเพื่อให้ตัวอาหารเนี่ยได้ย่อยง่ายครับแล้วก็อ่อนนุ่มก็อาจจะเป็นในเรื่องของการต้มครับการตุ๋นนะครับก็ซึ่งจะเป็นสิ่งที่ผู้สูงอายุชอบเพราะว่าทานง่ายเคี้ยวง่ายแล้วก็ดูดซึมง่ายครับ
ค่ะ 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 แล้ว
แล้วก็ส่วนเมนูในวันนี้ใช่ไหมครับเมนูวันนี้ก็ถามว่าทำไมถึงจะต้องนำน้ำพริกอ่องเพราะว่าน้ำพริกเนี่ยจะเป็นเมนูที่คู่กับคนไทยแล้วก็ทานแล้วไม่เบื่อใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องเลือกประเภทที่น้ำพริกที่ให้รสชาติไม่เผ็ดจัดครับแล้วก็ไม่เค็มหรือว่าไม่ออกเอ่อด้านใดด้านหนึ่งกลมกล่อมนะครับน้ำพริกอ่องเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับผู้สูงอายุทานได้ครับ
ค่ะ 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 ทำไมถึงมาผูกกับนัตโตะคะเพราะว่าน้ำพริกอ่องเนี่ยมันเป็นอาหารไทยเนาะ
ครับ ครับ
นัตโตะอย่างที่เราทราบเนี่ยหรือถั่วเน่าเนี่ยมันคืออาหารญี่ปุ่นนะคะ
ครับ ครับผมครับก็จริงๆเนี่ยถ้าตามพื้นเพเดิมของน้ำพริกอ่องเราก็จะทราบดีนะว่าเป็นอาหารพื้นเมืองของภาคเหนือ
ค่ะ
นะครับแล้วก็อย่างอย่างนครสวรรค์เนี่ยครับก็จะเป็นจังหวัดที่ทางภาคเหนือด้วยภาคกลางด้วยเราก็เลยเลือกใช้เมนูน้ำพริกอ่องนะครับมามาให้กับผู้สูงอายุถามว่าทำไมถึงเลือกถั่วนัตโตะเดิมทีถ้าตามสูตรปกติอะครับน้ำพริกอ่องโดยทั่วไปของภาคเหนือเนี่ยเราจะใส่ถั่วเน่า
ค่ะ
อ่าแต่ถ้า ถ้าเราก็เลยมาประยุกต์เพราะว่าในเรื่องของถั่วนัตโตะหรือว่าในถั่วเน่าที่เราใส่ครับในถั่วนัตโตะเนี่ยผลงานวิจัยครับเขาได้ไปศึกษาค้นคว้าพบว่ามันมีจุลินทรีย์ที่ดีอ่าแล้วก็มันมีตัวที่ช่วยในเรื่องของ พรีโพไบโอติกในระบบการย่อยและการดูดซึมในลำไส้ครับมันจะช่วยปรับในเรื่องของของท้องเมื่อใดก็ตามที่มีระบบการย่อยและการดูดซึมที่ดีครับผู้สูงอายุกินแล้วก็จะไม่ท้องอืดแล้วก็สบายท้องแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยเราก็เลยเอามาใช้จริงๆถั่วนัตโตะเนี่ยถามว่าก็จะเป็นอาหารพื้นเมืองของญี่ปุ่นเนาะเราก็มา
ค่ะ
ดึงดึงดึงตรงข้อนี้ครับมาใช้แต่ถ้าไม่มีก็ใช้ถั่วเน่าได้
อ๋อทดแทนกันได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ ทดแทนได้ครับ
แล้วผลก็เหมือนกันเลย
ผลก็จะคล้ายคลึงกันครับแต่ในของถั่วนัตโตะเนี่ยในเรื่องของจุลินทรีย์ก็จะมีดีมากกว่า ครับเราก็เลยเลือกใช้ประโยชน์ตรงนี้เนาะนะครับ
อืม รสชาติที่ได้ต่างกันไหมคะสองอย่าง
รสชาติก็จะคล้ายคล้ายคลึงกันครับเพราะว่ากลิ่นก็จะเหมือนกันเลยครับ
ค่ะ
ในตัวในตัวลักษณะคุณสมบัติก็จะคล้ายกันแต่แต่อย่างที่บอกครับว่าเวลาเราไปทดสอบหรือว่าไปไปตรวจพบแล้วเนี่ยพบว่าจุลินทรีย์ที่ดีก็จะมีมากกว่า
ค่ะแล้วอย่างวันนี้ค่ะ เมเอ่อเมนูของเราวัตถุดิบหลักที่เราจะใช้นี่ก็คือ อกไก่ใช่ไหมคะ
อกไก่ใช่ครับ
ซึ่งอกไก่เนี่ยมันดีต่อสุขภาพของผู้สูงอายุอย่างไรบ้างคะ
ถามว่าทำไมเลือกใช้อกไก่เพราะว่าในเรื่องของคุณสมบัติของตัวอาหารวัตถุดิบอะครับ ในอกไก่เนี่ยมันจะมีเอ่อเส้นใยที่เวลาย่อยแล้วเนี่ยอ่อนนุ่มย่อยง่ายครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของเนื้อหมูเนี่ย
ค่ะ
เราก็ผู้สูงอายุจะทราบดีนะครับว่ามันแข็งบางทีเส้นใยมันเยอะครับแล้วยิ่งในเรื่องของปริมาณไขมันเนี่ยในส่วนของอกไก่ก็จะมีน้อยกว่าก็เหมาะกับผู้สูงอายุเลยครับผม
อืม อืม ค่ะ แล้วอย่างผู้สูงอายุบางท่านมีข้อจำกัดในแง่ของโรคเกาต์อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
อาหารบางประเภททานไม่ได้อันนี้แนะนำให้ใช้เป็นตัวเนื้อสัตว์ประเภทอื่นทดแทนเป็นเนื้อสัตว์อะไรคะ
ครับแต่ถ้าโดยโดยโดยปกติแล้วถ้าเอ่อถ้าเป็นพวกอกไก่ใช้ไม่ได้เราก็ต้องหันกลับมาใช้เนื้อหมูครับแต่ให้เลือกครับเพราะว่าเนื้อหมูเนี่ยมันมีหลายสัดหลายหลายส่วนเนาะ
ค่ะ
เราก็เลือกเลือกในส่วนที่มันเป็นสะโพกข้างในครับมันก็จะอ่อนนุ่มมากกว่าหรือถ้าสะโพกข้างนอกก็ได้ครับอย่างเงี้ยครับก็จะเอามาเหมาะแล้วก็เลี่ยงเลี่ยงตัวที่ชั้นที่มีไขมันเยอะๆอย่างเงี้ยครับก็จะดีต่อสุขภาพเพราะว่าบางทีแต่ที่จริงก็ทานได้ปกตินะครับถ้าผู้สูงอายุยังไม่มีภาวะเสี่ยงหรือว่ามีโรคประจำตัวแต่ถ้าเกิดมีภาวะไขมันสูง บางทีเราก็อาจจะต้องเปลี่ยนเมนูเป็นเอ่อน้ำพริกหนุ่มเนาะเพื่อที่หลีกเลี่ยงในเรื่องของน้ำมันครับแต่วันนี้น้ำมันที่เราใช้จะเป็นน้ำมันที่ดีนะครับจะเป็นน้ำมันที่อยู่ในกลุ่มของไขมันดีก็คือน้ำมันรำข้าวก็ดีต่อสุขภาพของผู้สูงอายุครับแล้วก็เมนูก็จะใส่น้ำมันน้อยครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม อ๋อ ใช้น้ำมันรำข้าวรสชาติอาหารไม่เปลี่ยนแน่นอน
ครับ ไม่เปลี่ยนครับดีต่อสุขภาพด้วยครับผม
อ๋อค่ะ
ครับ
แล้วนอกจากนี้ค่ะ เขาจะมีเครื่องเคียงหรือเครื่องเทศต่างๆอะค่ะ เครื่องเทศตรงนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของระบบร่างกายของผู้สูงอายุอย่างไรบ้างคะ
ครับอันดับแรกก็จะมีหอมครับมีพริกชี้ฟ้าเนาะน้ำพริกอ่องเราจะไม่ใช้พริกเม็ดเล็กครับเราจะใช้พริกชี้ฟ้าเพราะว่าให้รสเผ็ดที่ไม่มากครับแล้วก็สีสันสวยงามส่วนหอมกระเทียมหรือว่าต้นหอมผักชีแบบเนี้ยครับอันเนี้ยมันจะเป็นสมุนไพรที่ช่วยลดความดันได้อยู่แล้วแล้วก็ชูทำให้กลิ่นดีขึ้น
ค่ะ
ยามใดก็ตามที่ผู้สูงอายุเนี่ยพอทานไปแล้วรู้สึกเบื่ออาหารเมนูนี้ก็ใช้ได้ครับเพราะว่าทำให้ชูรสได้ดีครับ
อืม
โดยไม่ไม่ได้ใส่ผงชูรสนะครับ
อืมค่ะ
อืม ครับ
แล้วนอกจากนี้ค่ะอย่างที่ได้แจ้งเมื่อข้างต้นว่าวันนี้เราจะใช้น้ำมันรำข้าวในการประกอบอาหารนะคะ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดเป็นผู้สูงอายุบางท่านที่เขาไม่อยาก คือเขาควบคุมระดับไขมันน้ำตาล
ครับ
อยากจะลดตรงนี้ เราพอจะมีเทคนิคเคล็ดลับดีๆไหมคะ ที่จะทำให้ อาหารเมนูนี้ค่ะ คลีนขึ้นแล้วก็ดีต่อสุขภาพมากขึ้นค่ะ
ครับผมถ้าจริงๆในส่วนของเมนูเนี้ยครับถ้าไม่ใส่น้ำมันก็ได้เราเรียกว่าผัดน้ำครับผัดน้ำก็ใส่น้ำพริกแกงนะครับแล้วก็เติมน้ำแต่อาจจะทำให้รสชาติกลิ่นมันน้อยไปหน่อยนิดนึงเพราะว่ามันไม่ได้ถูกทำให้น้ำมันเป็นตัวผสมเนาะแต่น้ำเนี่ยก็จะเป็นองค์ประกอบที่จะทำให้อาหารเข้ากันได้ก็จะเลี่ยงในเรื่องของเมนเมนูที่ใช้น้ำมันแล้วส่วนวัตถุดิบต่างๆพอผัดได้ดีขึ้นครับแล้วเราก็ใส่ทุกอย่างก็จะใกล้เคียงกับที่ใช้น้ำมันได้เลย โดยใช้น้ำเป็นตัวตัวตัวทำละลายแทนครับก็ลดปริมาณน้ำมันได้ครับครับหรือไม่งั้นก็เหมือนที่ผมบอกก็ใส่ใส่นิดนึงครับหรือว่าอาจจะเป็นน้ำมันมะกอกอย่างเงี้ยครับก็อยู่ในตระกูลน้ำมันที่ดีเหมือนกันแล้วก็เลือกเป็นประเภทที่ทนไฟ
อืม อืม
เพราะว่าน้ำมันมะกอกก็จะมีสองประเภท
ค่ะ อ๋อ
ครับประเภทหนึ่งที่ไม่ทนความร้อนก็จะเหมาะสำหรับทานกับสลัดอ่าครับแต่ถ้าไม่มีเลยน้ำมันถั่วเหลืองก็พอใช้ได้ครับไม่ได้ว่าว่าจะต้องไม่ให้ใช้
อืม
แต่ถามว่าน้ำมันรำข้าวก็จะดีกว่า
อืม สอบถามเพิ่มเติมค่ะในการจัดประเภทน้ำมันเนาะบางทีผู้สูงอายุอยากทราบอย่างเช่นน้ำมันรำข้าวดีแล้วน้ำมันทานตะวัน
อืม
น้ำมันถั่วเหลืองหรือว่าน้ำมันปาล์มอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันแตกต่างยังไงบ้างคะผลลัพธ์กับสุขภาพร่างกายเราค่ะ
ครับผมก็ในส่วนของน้ำมันนะครับอันนี้อันนี้เอ่อต้องต้องขอแจ้งก่อนเนาะว่าถ้าผู้สูงอายุอะเมนูของการทานน้ำมันที่เป็นพวกทอดไม่ได้บ่อยนะครับอย่างอาทิตย์หนึ่งเนี่ยสักครั้งหนึ่งหรือว่าสองสามเออหรือว่าไม่ถี่มากพวกเนี้ยครับน้ำมันทุกประเภททานได้เพราะว่าเราถือว่าความเสี่ยงมีน้อยแต่ถ้าเกิดเราทานบ่อยๆอย่างเช่นสัปดาห์ละสองครั้งไม่เป็นไม่ผัดก็ทอดอย่างเงี้ยครับก็ต้องเลือกใช้น้ำมันที่ถูกต้องนะครับนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือว่าเรา เราจะมุ่งเน้นในเรื่องของน้ำมันที่ไม่อิ่มตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวบางท่านอาจจะสงสัยว่าอ้าวน้ำมันหมูใช้ได้ไหม
อา
อย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
ผมก็ยังคงยืนยันว่าใช้ได้นะครับ
ค่ะ
ใช้ได้แต่ต้องดูในความถี่ที่เราทานด้วย เพราะยังไงก็ตามน้ำมันหมูเนี่ยก็จะจัดอยู่ในกลุ่มของไขมันอิ่มตัว
ค่ะ
ครับ ไขมันอิ่มตัวทานแล้วเกิดอะไรขึ้น มันก็ทำให้คอเลสเตอรอลที่เรามีเนี่ยเพิ่มมากขึ้น การไหลเวียนเลือดเราก็ไม่สะดวก โอกาสที่เราจะเสี่ยงในเรื่องของโรคหัวใจหรือว่าโรคสโตรกเนี่ยก็มีความเสี่ยงสูงขึ้นนะครับ ให้ให้ดูปริมาณความถี่ที่เราจะทานหรือบริโภค ถ้าเราทานบ่อยเราก็ต้องเลือกน้ำมันที่ถูกต้อง อย่างเช่น น้ำมันที่ไม่อิ่มตัวก็จะมีอยู่สอง สองรูปแบบครับเหมือนที่เหมือนเหมือนที่ถามเนาะก็คือมันจะมีอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ก็คือว่าน้ำมันอิ่มตัว อันนี้เราไม่ควรทานมากเนาะ แล้วก็น้ำมันไม่อิ่มตัวเนี่ยมันจะมีอยู่สอง สองกลุ่มครับ กลุ่มหนึ่งพอทานแล้วเนี่ย อย่างเช่นน้ำมันปาล์มนะครับ
ค่ะ
หรือว่าน้ำมันถั่วเหลืองพวกนี้พอทานแล้วมันทำให้กรดไขมันหรือว่าตัวที่เป็นไขมันดีลดลง
ค่ะ
ครับ แต่ไขมันเลวเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เราก็ต้องเลือกในกลุ่มที่มันไม่มีผลต่อไขมันดี เพราะไขมันดีเนี่ยจะช่วยทำให้กำจัดคอเลสเตอรอลได้ใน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 ร่างกาย แต่ถ้ากลุ่มไหนบ้างก็คือน้ำมันรำข้าวเนี่ยครับ แล้วก็น้ำมันมะกอก ถ้ามากที่สุดก็คือคาโนล่าแต่ราคาก็จะสูงนะครับสู้สู้น้ำมันรำข้าวดีกว่า
อืม
จับต้องได้ครับ
ค่ะ
ทำทุกเมนูได้ครับ
ค่ะ อืม
เอช ดีแอลก็ไม่ลดลง
อืม
ครับ
ค่ะ แล้วมีอะไรเคล็ดลับดีๆ หรือการเลือกรับประทานอาหารให้กับผู้สูงวัยทางผู้ชมทางบ้านอีกครั้งไหมคะ
ครับผมก็ทางศูนย์ปฏิบัติในเรื่องของเวชศาสตร์วิถีชีวิตของศูนย์หมายที่สามนครสวรรค์นะครับ ก็อันนี้จะเป็น Cooking Studio ครับ ก็จะให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้มาปฏิบัตินะครับ จากที่เราเรียนรู้และถ้าได้ปฏิบัติด้วยเนี่ยก็จะเข้าใจมากขึ้น แล้วก็ได้ชิม แล้วก็ได้สามารถนำกลับไปทานได้ที่บ้านนะครับ สิ่งที่จะฝากก็คือในเรื่องของผู้สูงอายุเนี่ยเป็นห่วงเรื่องโปรตีนหรือกล้ามเนื้อครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ทางกระทรวงสาธารณสุขครับมุ่งเน้นแล้วก็เน้นย้ำเพราะว่าในในปัจจุบันนะเพราะว่าจำนวนผู้สูงอายุเพิ่มขึ้น พร้อมกับโรคอีกโรคหนึ่งที่เพิ่มขึ้นก็คือ sarcopenia sarcopenia เนี่ยจะเป็นในเรื่องของโรคผู้สูงอายุที่กล้ามเนื้อน้อย
อืม
หรือกล้ามเนื้อลีบครับเพราะเพราะว่าถ้าผู้สูงอายุเนี่ยไม่มีการเตรียมตัวหรือว่ารับประทานอาหารที่เป็นพวกโปรตีนไม่พอกล้ามเนื้อก็จะไม่ถูกสร้าง
ค่ะ
พอไม่ถูกสร้างเวลาล้มหรือว่าเกิดอุบัติเหตุต่างๆครับมันจะไปถึงกระดูกเลยครับไม่มีไม่มีกล้ามเนื้อห่อหุ้มหรือว่าจะเดินเคลื่อนไหวเนาะเพราะว่าผมมั่นใจว่าผู้สูงอายุหลายคนอยากจะสุขภาพดีแล้วก็อยากจะทำชีวิตทำชีวิตปัจจุบันให้เหมือนเดิมใช่ไหมครับอยากไปท่องเที่ยวดังนั้นเราก็ต้องแข็งแรง
ค่ะ
ก็จะฝากในเรื่องของการทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับหนึ่งก็ครบห้าหมู่เนาะหลากหลายแล้วก็เน้นในกลุ่มโปรตีนที่ท่านสามารถทานได้แล้วก็เพียงพอครับแล้วก็หากสนใจหรือว่าถ้ามีข้อสงสัยครับทางโรงพยาบาลทุกแห่งครับก็จะมีที่ปรึกษาไม่ว่าจะเป็นนักโภชนาการนักวิทยาศาสตร์การกีฬาหรือว่านักนักกิจกรรมบำบัดหรือนักกายภาพรวมทั้งคุณหมอครับก็จะให้คำแนะนำได้เสมอครับก็สามารถไปพูดคุยได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราก็ได้รับข้อมูลที่ครบถ้วนค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสริมสร้างกล้ามเนื้อที่แข็งแรงการทรงตัวและเมนูอาหารที่มีโปรตีนสูงอย่างเช่นน้ำพริกอ่องคั่วถั่วนัตโตะค่ะเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะการมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงต้องควบคู่กันค่ะระหว่างการรับประทานอาหารที่มีโภชนาการสูงเพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอให้กับร่างกายและการออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อที่แข็งแรงค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
โทรทัศน์แห่งประเทศไทย ทางเลือกใหม่ของปวงชน